น้ำเยอะอยู่นะ
Go to ช่องเม็กจ้า นัดกับเพื่อนไว้เจอกันที่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนช่องเม็ก แปดโมงครึ่ง ไปกันค่ะ มาถึงแล้วจุดนัดพบของเราค่ะ ทำเอกสารเรียบร้อย
นี่เราก็นี่เราก็มาถึงหน้าด่านช่องเม็กแล้วนะคะ ไปลาวกัน มองไม่เห็นเลย อากาศร้อนมากตอนนี้ ไม่รู้ไปถึงกี่โมงเนี่ย
ยื่นเอกสารเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาโผล่ฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินลอดอุโมงค์ตรงนี้ไปนะคะ เป็นอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้นะคะ ก็เดินลอดไปเข้าไปเลย นี่เราก็มาโผล่ที่ประเทศลาวกันแล้วนะคะ
เนี่ยนะ อันนี้ อันนี้ข้ามมาแล้วนะคะ เราเหยียบแผ่นดินประเทศลาวแล้วนะ เรามาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ เราต้องมายื่นเอกสารนะคะ ตรงนี้
วันนี้แก๊งเรานะคะ ทั้งหมด แปด คนนะคะ อ้อ แล้วก็เด็กสองรวม สิบ คนนะคะ วันนี้ เราเดินทางโดยรถตู้นะคะ คือเราเช่ารถตู้ไว้นะคะ สามพัน บาทนะคะ ต่อหนึ่งวันนะ เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นสุดๆเลย บรรยากาศข้างทางนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ วิวสวยนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ พี่คนขับรถนะคะ ก็พาเราแวะอเมซอนนะคะ สบายดีปากเซนะ ใครมาก็ต้องแวะพี่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยจ้า อีกสักพักก็จะถึงแล้วนะ น้ำตกของเรา ถึงแล้วจ้า น้ำตกตาดฟาน สบายดีตาดฟาน น้ำตกตาดฟานนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองลาวเลยนะคะ เป็นน้ำตกสองสายแบบนี้เลยนะคะ สูงใหญ่มาก มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลย แต่น้ำตกแห่งนี้ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เด้อ นี่เลยไฮไลท์ของเรานะคะ เรามาเพื่อสิ่งนี้
นี่ มาเล่นสลิงตรงนี้นะ คนรอเล่นเยอะมาก โอ้ย มาเห็นคือยานเลยเนาะ ฮะ มาเห็นคือขาอ่อนเลยเนาะ
มันจะเล่นบ่
อยากเล่น
เล่นเล่นเล่นเลย
นี่นะ เส้นทางการโหนสลิงของเรา ได้ตั๋วมาแล้ว เจ็ดแสนสองหมื่นกีบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ซื้อตั๋วเสร็จนะคะ เราก็มาใส่อุปกรณ์ safety นะคะ ก็ก่อนเล่นนะคะ เขาก็จะให้เราซ้อมก่อนหนึ่งรอบนะคะ โดย โหนสลิงนะคะ เส้นนี้นะคะ ก็ซ้อมเบรก ซ้อมใส่อุปกรณ์ แจ้งวิธีใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าตื่นเต้นมาก รู้แต่ว่าฉันต้องจำวิธีเบรกให้ได้แค่นั้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ กองเชียร์เยอะมากๆเลยนะ คนมารอเล่นเยอะมาก แล้วก็กองเชียร์ก็เยอะมากๆนะคะ เออ จะบอกว่ามากันแปดคนใช่ไหม เราเล่นกันอยู่สองคนอะ อะไรก็ไม่รู้ เรามีความรู้สึกว่าแบบเรามาถึงอะ เราต้องเล่นไง ก็เลยไปเลยค่ะ สองคนก็ไปเรา จะบอกว่าตอนนี้นะ หัวใจแบบแทบหลุดออกมานะ แบบเต้นแรงมาก แล้วก็รู้ รู้ตัวเองเลยอะว่าหน้าเริ่มซีดแล้ว <laughs> เสียงกองเชียร์นะคะ <laughs> เจี๊ยวจ้าวเชียว เดี๋ยวฉันจะเป็นลมแล้วเนี่ย
สามสองหนึ่งไป
มันว้าวมากทุกคนคือมันสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ความกลัวมันเริ่มหายไปนิดนึงแล้วนะ แต่ว่าก็ยังกลัวอยู่นะคะ ก็ข้างล่างคือแบบสูงมาก แล้วก็สวยมากเช่นกันนะคะ น้ำตกคือแบบไหลผ่านอะไรเงี้ยคือแบบสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มานะ คือถ้าผ่านเส้นนี้ไปได้ก็คือเส้นอื่นชิลมากนะคะ เดี๋ยวไปเล่นเส้นอื่นๆกันค่ะก็บางเส้นนะคะ น้องสตาฟก็จะไปกับเราด้วย หรือว่าเราอยากไปคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะให้น้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้องสตาฟน่ารักมากก็มีจุดหนึ่งนะคะที่ต้องไต่เชือกไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ฟิลเข้าค่ายลูกเสือประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดพอดีเลย ก็จบลงไปนะคะสำหรับการเล่น Zipline ครั้งแรกของเรานะคะ ก็น่าจะมีครั้งที่สอง สาม สี่นะคะ เพราะว่าสนุกมาก ใครมาต้องเล่นนะบอกเลย
เล่นเสร็จแล้ว เหนื่อย เหนื่อยนะ แต่สนุกมาก
ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากน้ำตกตาดฟานแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ โอ้ดีตอนที่เราเล่นฝนไม่ตกหนักแบบนี้เนาะ เราก็มาแวะกินข้าวก่อนที่ร้านภูเทวดานะคะ เมนูหรือว่าราคาอาหารนะคะ ก็เท่าๆกันกับร้านอาหารทั่วไปนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ได้เยอะนะคะ ที่นี่ได้เยอะมากเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินทางต่อนะคะ พี่คนขับบอกตอนนี้เขากำลังเก็บกู้ระเบิด ไอ้เราก็ฮะ ระเบิด แต่ดูชิลมากนะคะ สักพักนะคะ ก็เก็บกู้เรียบร้อยนะคะ เราก็ผ่านไปได้ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ร้านกาแฟนะคะ ถึงแล้วค่ะ ชื่อร้านปากซองไฮแลนด์นะคะ เขาบอกว่าด้านหลังร้านน่ะจะเป็นไร่กาแฟที่ใหญ่ที่สุดในลาวเลยนะคะ เป็นแบบว่าจุดชมวิว จุดไฮไลท์นะคะ ของเมืองปากซองเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะคะ แต่วันนี้แอบเสียใจนิดนึงนะ เพราะว่าวันที่เรามาไฟดับนะคะ เราก็เลยไม่ได้ชิมกาแฟที่นี่เลยเนาะแต่ก็ซื้อไอติมซื้อขนมกินนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นไร่กาแฟทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากนะคะ ก็จะมีป้ายไฮไลท์ ปากซองไฮแลนด์นะคะ ชื่อร้านนะ ตรงนี้เรายืนจากชั้นสองนะคะ มองลงไปก็จะเป็นไร่กาแฟกว้างใหญ่แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันค่ะ ที่นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ต้องมาเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ใกล้กันกับน้ำตกตาดฟานนะคะ ก็คือน้ำตกตาดเยืองนั่นเองนะคะ นี่นะคะ อุ้ยแค่มองจากข้างบนนะคะ มองลงไปข้างล่างก็สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้น ตรงจุดเมื่อกี้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปดูใกล้ๆกันค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ น้ำตกตาดเยืองนะคะ จะอยู่ใกล้กับน้ำตกตาดฟานนะคะ อ่า คือเราไปทานข้าวแล้วเราก็ไปร้านกาแฟก่อน แล้วเราก็วนกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องวนกลับไปทางเดิมนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านเราเนาะ น้ำใสน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ตรงนี้มองไปเหมือนจะมีแบบเด็กๆ ผู้ปกครองพาลูกหลานมาเล่นน้ำมาอะไรอย่างงี้ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะเขาจะเป็นแก่ง น้ำไม่ลึกอย่างเงี้ยนะคะ คนมาเล่นน้ำเยอะมากๆเลยเนาะ สัมผัสหน่อยนึงก็เอานะคะ น้ำเย็นมาก ก็เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เดี๋ยวต้องเดินบันไดลงไปประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ถ่ายรูปก่อนเนาะ
นี่ทางลง ทางลงไปน้ำตกตาดเยือง <laughs> นะคะ ค่อนข้างชัน พอสมควร แต่ว่ามีบันไดมีราวจับ โอ้ย ลงบ่เท่าใด ยามขึ้นนะพอใดบ่ <laughs> น่าจะเท่าใด นี่ สวยมากเลย สวยมากเลย ยังไงที่ที่ตรงที่แบบว่าเออใครมาถ่ายก็ต้องเดินไปตรงนั้นนะแบบ
โน
เออที่เป็นศาลาเล็กๆอ่ะ โอ้ยสวย ชอบ น้ำเยอะอยู่นะ
ก็จบลงไปนะคะสำหรับน้ำตกตาดเยืองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ ก็ทริปนี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ สนุกมาก เหนื่อยมากเช่นกันนะคะ มีอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่นี่เลยนะคะ วัดภูสะเลานะคะ เป็นอีกจุดไฮไลท์นะคะ ที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายกับจุดชมวิวแบบนี้นะคะ มองไปด้านหลังนะคะ จะเป็นเมืองปากเซเลยนะคะ แล้วก็สะพานนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานลาวญี่ปุ่น คือวิวสวยมากๆนะคะ ต้องแวะนะคะ ถ้าถ้าใครมีโอกาสได้มานะ คือต้องแวะเลยนะ ที่นี่สวยมาก ก็จบลงไปนะคะ ทริปลาวใต้ในหนึ่งวันของเรานะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ และก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย